ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอร์ตแคสต์ของโน้ตนาโอกิ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ พลังวิเศษของการหยุดพัก พักสั้นๆ อย่างชาญฉลาดเพื่อพลังงานที่ต่อเนื่องตลอดวันสำหรับคนทำงานที่นั่งโต๊ะนานๆ ผู้ที่รู้สึกสมองล้าในช่วงบ่าย และทุกคนที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องทำงานหนักขึ้น เรามาเริ่มกันเลย คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังขับรถด้วยยางแบนหรือไม่ครับ คือคุณพยายามเร่งเครื่องให้แรงเท่าไหร่ แต่รถก็วิ่งได้ช้าลงเรื่อยๆ การทำงานหนักต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงก็เหมือนกันครับ เราคิดว่าการนั่งอยู่กับโต๊ะนานๆ คือความมุ่งมั่น แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝืนกฎทางชีววิทยาของร่างกาย เมื่อสมองทำงานหนักไปสักพัก ประสิทธิภาพจะตกลงอย่างฮวบฮาบ และการพยายามฝืนทำงานต่อไป เป็นการใช้เวลาไปกับการทำงานที่ไม่มีคุณภาพเท่านั้น ถ้าคุณต้องรักษาพลังงานและประสิทธิภาพให้ต่อเนื่องตลอดวัน คุณต้องรู้จักใช้พลังวิเศษของการพักสั้นๆ ครับ สมองของเราถูกออกแบบมาให้โฟกัสได้อย่างเต็มที่ประมาณ 90 นาที และหลังจากนั้นเราต้องใช้ช่วงพัก 20 นาที แต่ถ้าคุณไม่มีเวลา การพักสั้นๆ แค่ 5 นาที ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลได้ 1. ลุกจากที่นั่งทันที ในทุกๆ 45-60 นาที ให้คุณลุกขึ้นยืน เดินไปหยิบน้ำ หรือเดินไปยืดเส้นยืดสายแค่ 3 นาที การเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง และทำให้สมองของคุณรู้สึกเหมือนได้รีสตาร์ททันที 2. พักสายตาจากหน้าจอ ช่วงพัก 5 นาที อย่าเปลี่ยนไปดูหน้าจออื่นครับ นั่นไม่ใช่การพักผ่อน ให้มองออกไปนอกหน้าต่างมองไกลๆ หรือหลับตาลง 60 วินาที การทำเช่นนี้เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา และช่วยให้สมองส่วนที่รับภาพได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ 3. หายใจให้เป็นเครื่องมือ ใช้เวลา 1 นาที หายใจเข้าลึกๆ ทางจมูกกั้นไว้ 3 วินาที แล้วหายใจออกยาวๆทางปาก การหายใจช้าๆ เป็นสัญญาณตรงไปที่ระบบประสาทของคุณว่าทุกอย่างปลอดภัยและสงบ ช่วยลดความเครียดที่สะสมไว้ได้ทันที จำไว้ครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำงานให้หนักขึ้น แต่คุณต้องทำงานให้ฉลาดขึ้น การพัก 5 นาทีอย่างมีคุณภาพ ดีกว่าการฝืนทำงาน 2 ชั่วโมงที่สมองกำลังล้า จงให้เกียรติจังหวะของร่างกายคุณ แล้วคุณจะมีพลังงานที่ยั่งยืนไปจนถึงเย็น อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ